สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดกันสองคน มนกับพี่เอนะคะ เล็กน้อยเอาไปส่งโรงเรียนวันนี้เข้าเขาป่าเก็บเห็ดเดี๋ยวเจอแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูเห็ด
ดูปะ
เดี๋ยววันนี้จะนี่นะ เห็ดแรกที่เจอวันนี้ก็จะเป็นนี่เห็ดไข่มุกแม่นปะพี่เอ
แม่นจ้า
แบบนี้เขาเรียกว่าเห็ดไข่มุก
กินได้แต่มันเฒ่าแล้ว
มันก็มีดอกเล็กอยู่นะนี่
ไหน
นี่ดอกเล็ก
เออหน่อยโพด
น้อยโพดเป็นบ่
เออ
อืมมือนั่น
เขาไปเบิ่งข้างในถ้าบ่มีจั่งออกมาเบิ่ง
มือนั่นได้กินไป
กินแล้ว อร่อย
อร่อยเหรอ
ตำป่นมันคือเห็ดตำป่นแล้วแล้วมันคล้ายๆกับเห็ด
มัน เห็ดฟางไหม
ฟางแม่น
โอเค
เอามีคนมาพาหมามาเดิน
โอเคเอาไปไป
เออ
แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งอันนี้ไม่เอานะคะ แก่แล้วนะคะเดี๋ยวเรา
มันแก่แล้วถ้าไปเอาดอกหน่อยถ้า
จ้า อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปดูป่าสนข้างในนู่นแหละ
วันนี้เราต้องหมานะ
ป่าเห็ดผึ้ง ป่าเห็ดผึ้งหวาน วันนี้เรามีเวลาทั้งวัน
มืดมือ
เมิดมือ
มืดมือทำอะไรก็ได้มืดมือ
<laughs> อืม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 
เออน่ะ
ไหน
นี่อยู่แต่ว่ามันยังโดนเขา
อันนี้ก็เป็น
ทำร้ายร่างกายไปหมดเลย
โอ้ อันนี้ก็เป็นเห็ดนาแลเนาะจ้า อันนี้เห็ดนาแลหรือว่าเห็ดกอ มันไม่ มันไม่สวยแล้ว ไม่ค่อยสวยแล้วนี่ไงพี่น้อง
อืม
ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ
อืม
อันนี้ดอกเล็กนิดเดียว
เยอะนะคะ
อุ้ย อันนี้ได้อยู่นะเนี่ย
ไหน
ดอกเล็กๆนี้ได้อยู่
เออถ้าเอา เออเก็บเอา
อันนี้เอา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  เอาไปไว้ก่อน อันนี้ด้วย
เห็ดเห็ดม่วงม่วงนะมั้ง
โอ้ อันนี้ไม่ค่อยสวย มันแก่แล้วไม่เอาจ้ะ
เห็ดม่วงม่วงงามแท้
เหรอ นี่เหรอ
เออ
อุ้ย อันนี้มันเป็นเห็ดไข่มุกดอกใหญ่ เห็ดไข่มุกดอกใหญ่ แต่มันก็แก่แล้วนะพี่เอ๋เนาะ
แม่นแต่ว่ามันงามไหมมันใหญ่ไหม
โอ้นี่แหละเห็ดไข่มุก นี่แหละเห็ดไข่มุกจ้า โอ้อันนั้นก็ใช่ แต่โดน แต่โดน แต่โดนกินไปแล้ว อันนั้นน่ะ
นั่นเห็ดอยู่ขอนนั่น
สายยุคอนก็มีบ่
อยู่ข้างตะกร้าตะกร้าเจ้าน้อยๆนี่
เนาะอันนี้เห็ดไข่ดาวไหมนี่
เหลืองๆ
ใช่เห็ดไข่ดาวไหม
อืมบ่น่าจะแม่นมันทันได้ออกนะตะเกา
ปกติ ปกติเห็ดไข่ดาวมันจะขึ้นตามขวานแบบนี้นะ
เออเป่า
เดี๋ยวตามพี่เอ๋ไปเลยนะคะ
จ้ามามามา
วันนี้ก็ถ่ายคลิปยาวๆกันไปเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะพี่น้อง วันนี้ไม่มีสองสาวนะคะ เพราะว่าอัญญาไปโรงเรียนแล้ว
นักเรียนมุน
อุ้ย อุ้ย ยังไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
เห็นไหม ย่างไปตรงไป
ใส <laughs> ตื่นเต้น
ตามมา
อุ้ย เดี๋ยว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 ตาข่อยคือบดีมันนี่พี่เอ๋ยังมาหันได้เห็นยังมาหันได้เห็น
อยู่ไกลๆ นั่น
มันอยู่ใสโอ้ เห็นแล้ ว นี่เด้เห็นไปพี่น้องเห็นไปพี่น้อง นี่เมนอีหลี โอ้ยมันก็ไม่ได้เห็นไงอุ้ย อุ้ยพี่ อุ้ย อุ้ย อันนี้ดอกหนึ่ง อันนั้นดอกหนึ่งอีกดอกอุ้ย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 มาอีกมาอีกมาอีกพี่เอเข้ามาถึงมือแล้วพี่เอ มาถึงมือแล้วตื่นเต้นคักขนาด
ได้หลายดอกอยู่ด้วยนี่
คิดถึงลูกเลยพี่น้องจ๋า
โอ้ยอันอยากกับไฟอยากปานนี้คือสิแบบว่า
ฟ้าอยากเขาบอกว่าอยากไปด้วยนะพี่
เลยตะลิโตนเนาะมือหนามือหนา
อืม โอเคโอเค โอ้โห ดอกแข็งมากนะจ๊ะ ดอกแข็งมาก แล้วก็ปาดขาออกกันตรงนี้เลยนะพี่น้องกลับบ้านไปมันจะได้ไม่ต้องไป ทำเยอะ ก็จะปาดประมาณนี้เลยนะ ขาก็สวย เดี๋ยวมันจะ ปาดให้ดู ขาไม่มีแมลงโอเค ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ก็ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย ไม่น่าเชื่อเราจะเจอตั้งแต่ปากทางเลย คิดว่าต้องมีคนมาเก็บไปแล้วแน่ๆเลยพี่น้อง แต่นี้เขาไม่เข้ามาป่านี้ ก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน เพพออีกบ่ ได้สองดอกอยู่ว่าสั้นหมานหมานพี่น้องหมานหมาน มีมือ โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่แต่ว่ายังแข็งมากๆเลยพี่เอ๋ แล้วก็ขาก็สวยด้วยไม่มีแมงด้วยนะ นี่ปาดออกอย่างนี้ ยกขึ้นให้ดู นี่ ขาก็สวยจ้าไม่มีแมงกินเลยนะ ปาด อันนี้ก็เอาออกนิดหน่อย เอาออกซ้ำนี่ เห็นไหมพี่น้อง อืมโอเค ดอกไง อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน โอ้ เจออีกแล้วแต่อันนี้มันไม่เอาหรอกพี่มันมันพังแล้วอันเนี้ย อู้อันนี้มันแก่แล้วเก็บไว้เก็บไว้ วันนี้แค่เริ่มต้นก็ได้แล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าตะกร้าจะเล็กเกินไปแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ้ง ตะกร้าไม่ค่อยใหญ่เลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวตามไปดู
โคกบ้านเฮาครับ
อืม
เนี่ยแหละแบบ ตับ
อันนี้เป็นเห็ดพิษนะจ๊ะ พิษ พิษภัยมหันต์
อันนี้แหละที่ว่าคนไทยตาย
อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเห็ดละโงกเนาะ
แม่น
มันน่าคล้ายเหมือนเห็ดละโงกบ้านเราถ้า
ดอกบักงามเลย
ถ้าใครเพิ่งมาใหม่ๆเก็บเห็ดใหม่ๆเนาะ เห็ดตายเบื่อ
อันนี้คือห้ามกินแม่น
เห็ดตายเบื่อ
จับยังบ่อยากจับเลย
อืม เห็ดตายเบื่อพี่น้องเบิ่งแน่
งามคัก
อืออืม มันเหมือนเห็ดละโงกเลย
มันใหญ่นะแบบว่า
อย่ามันเหมือนเห็ดละโงกเลยเนาะ
อืม
นี่แหละ เห็ดพิษจ้า อันตรายจ้า
อิหยังนี่
อู้พอแล้วพอแล้ว อันนี้เห็ดโปรด
โอ้ย
อันนี้เห็ดหน้าแร่
เห็ดอีแม่
เห็ดอีแม่
คิดฮอดเด็กน้อยเดะ
เนาะ เดี๋ยวมีเวลาพามา นี่โอเค อันนี้เห็ดโปรดจ้า เอาไปด้วยจ้า นี่นะคะ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ป่าสนจ้า ป่า ป่าเอ่อเจ้าเก่าเจ้าประจำเห็ดผึ้งหวาน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ผึ้งเข้ามามาดูว่ามันจะมีให้เราไหม หรือว่าคนไทยมาเก็บไปแล้ว แต่รู้สึกว่าป่าต้นสนมันเยอะเนาะ ฝนตกมันก็จะไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่พี่น้อง รู้สึกว่าจะเห็นแล้วหนึ่งดอก พี่เอ๋มนเจอแล้วหนึ่งดอกนะ ดอกเล็กมาก นี่เพิ่งจะออก เห็ดผึ้งเพิ่งจะออก ปิดไว้จ้า หน่อย ได้อยู่ กำลังอ่อนๆ ฮะ โอเค ไปก่อน พี่เอ๋เรียกมันแล้ว <laughs> ไปตามเสียงเรียกจ้ะ เอ๊ะได้หลายเหรอบอกว่า ได้จักดอก อุ้ย ยางไว้ไว้ก่อน <laughs> ไหนอ่ะพี่เอ๋ อุ้ยอันนี้ อันนี้อะไรนี่ อันนี้ไม่ใช่ มาทางนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป ตามไปตามไป เดี๋ยวเดินช้าๆ กลัวจะไม่เห็นเห็ด ใส่พี่เอ๋
เก้าแปด
<laughs> มีแฝดด้วยเหรอ อุ้ยอันนี้เห็ดอันนั้น เดี๋ยวแวะเอาก่อนนะ อันนี้เห็ดเกาลัด อุ้ย <laughs> คอยเอาขามันเอาดอกมันหลุด โอ้ย เอาไปเอาไป อุ้ย เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้มันใช่ไหมนี่ คิดว่ามันใช่ไหมนี่
หยุมแล้วบ่แม่น
โอ้ย มันไม่ใช่พี่น้อง มีแฝดด้วยจ้า อุ้ย สองดอกนี่งามคักจ้า อุ้ยกำลังดีเลยอ่ะ ขนาดพอเหมาะพอเจาะเลยจ้า ปาดพี่ โอ้ย ปาดขาก่อน ปาดขาก่อนพี่น้องอืม ส่วนที่มันเหลืองมันก็มีบ้างนะ ถ้าเหลืองๆแบบนี้เราก็จะพยายามตัดออกนะพี่น้องเพราะมันเป็นเชื้อรานะนี่นะ เห็นไหมเชื้อรานะ อู้คือนะโอเค นี่ อืม เนาะ อืมโอเค ได้จ้า แล้วก็ดอกนี้ดอกนี้มาดูกัน มาดูกันว่ามันจะสวย เท่าไหร่ อู้ แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก แน่นปึ๊กเลยจ้า โอเคอันนี้มีเชื้อรานิดหน่อย ซะ อันนี้ก็ปิดไว้นะจ๊ะ ปิดไว้ ไปต่อจ้าไปต่อ โอเค สรุปมีแต่พี่เอหาเห็ดให้จ้าพี่น้อง <laughs> มันเป็นคนเก็บ <laughs> ไปตามเสียงเรียกของป้าเอ ก็จะได้เห็ดเองใช่ไหม <laughs> บูป้าบูดงสิแหละพี่น้องเวลามาเก็บเห็ดแต่กับมวนจ้ะยิ่งวันนี้ไม่รีบ ใช่เหรอ ตาคือบ่ค่อยดีป่ะมันนี่ไหม อู้ ได้อีกหนึ่งดอกแล้วจ้าได้อีกหนึ่งดอกแล้วจ้าดอกนี้สวยมาก เกาลัดเห็ดพึ่งสน พี่เอพี่เอพออีกแล้วพออีกแล้ว จูมากเลยดอกนี้กำลังงาม งามอีกแล้วงามอีกแล้วจ้า อู้ขาใหญ่แต่รู้สึกว่ามันจะเป็น เออขามันเสีย ขามันเสียหมดเลย อันนี้ต้องตัดออกเยอะเลย ตัดออกเยอะเลยจ้า โอเคโอเค ได้อยู่ ถึงจะบ่ได้แบบว้าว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 ตลอดเนาะอุ้ยอันนั้นมันเห็นอะไรนี่ อันนี้ อันนี้มาลุ้นกันนะ ใช่ไหมนี่ ถ้าอย่างนี้น่าจะใช่นะจ๊ะ จะเค็ดอีหยังอู้ แม่นี่ลิ แม่นี่ลิจ้ะพี่น้อง ขาวอวบ ขาวอวบมากเลย ขากันตัดขากัน นี่ อันนี้ขาแข็งมาก ตัดออกแค่นิดหน่อยอันนี้อันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยขานี่ไม่เป็นปัญหาเลยจ้ะ เห็นบ่งามบ่ งามคักจ้า ได้อีกหนึ่งดอกแล้ว ละมวนข่อยละมวนพี่น้องมื้อนี้มวนน้ำข่อยเด้อมวนน้ำมนเด้อมื้อนี้เด้อ เว้าอยู่ผู้เดียว อันอันที่มันเป็นนุ่นๆน่ะพี่มันพอสองหมองแล้ว
เออ
นี่
พอที่มน
อีหยังอุ้ย เดี๋ยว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 อันนี้แม่นบ่ อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งสน เดี๋ยว นี่เห็ดผึ้งสนตัดเอาจังน้อยเนาะอุ้ยพี่มันไม่ได้หรอกนี่
ไม่ได้ก็เอาทิ้งเออ
มัน ดอกตรงนี้มันสวยอยู่แต่ข้างในมันไม่สวย
เออ
เอาไว้นี้เอาไปเบิ่งดอกนั้น
แม่รู้
ดอกนี้ได้บ่ปรูดอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่สวยอีกแล้ว อุ้ยเสียดายแท้ปะ
อันนั้นน่าจะเป็น
อันนั้นเห็ดเออมันเห็นแล้วอันนั้น
ข้างหน้า เออ น่าจะเป็นอันนั้น
เดี๋ยวเบิ่งกับตาเพกัน อืม พอเพิ่นหาให้ถ้าข่อยได้เห็นบ่ <laughs> นี่มันจะถามว่าเห็ดแดง เหมือนเห็ดแดงบ้านเราเลย
อืมเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดแดง
เอาไปงามๆซื่อๆ
นั่นเด็ก
นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กำลังน่ารัก
กำลังหนารักถ้าได้ขนาดประมาณนี้คือสิดีเนาะ นี่นี่นี่กำลังหนารัก ไว้กำลังออดต่อ <laughs> แต่ไม่ใช่วัยเราใช่ไหม <laughs>
กำลังนู่นขึ้น้
โอ
จะมีข้างหลังนั่นดอก
เมื่อกี้ยางกายจ้ายางกาย โอ้ ข้างหลังอีกเด้ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เห็นไหมหญ้าเห็ดมันก็จะเป็นหญ้ามอส
เออ
พี่เอเอาหญ้ามอสออกทำไมเห็ดมันจะเกิดนะบ้านเจ้าน่ะ
โอ้ย อยู่เฮียนเนาะ บ่มีเห็ดเด้
<laughs>
ยกหยามา
ตรงไหนกันตรงไหนกันพี่น้อง มาอีกมาอีกไหนแกบอกว่าอันไหนเนาะอันนี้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  อันนี้ก็เป็นเห็ด ผึ้งสน ชุบ ได้เก็บเรื่อยๆได้เก็บเรื่อยๆบ่ว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานผึ้งสน มีให้เก็บไม่ขาดสาย ทั้งสี่ละม้วนน่ะ อุ้ยนี่เดียดอกหนึ่ง นั่น
ย่างกายมา
ย่างกายย่างกายตลอด ต้องย่างสองรอบจังสิเห็นเด้พี่น้องมันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้นี่
บ่ไปไสย่างก็ไปก็มา
เออ สัมพ่อเขาเจ้ามาผู้ใดก็ได้คือเก่าเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมันไม่ได้เห็นง่ายๆเออ
การ ของเฮาเด้
โอเค